สวัสดีนะทุกคนบูมวรวีร์ เรืองพุทธินนท์เอง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับภาษาไทยวันละคำนิดนิดหน่อยหน่อยคราวนี้ทุกคนรู้สึกไหมว่ากระแสยาย่ายาเยอร์กำลังมาแรงเลย ยาย่ามากับอะไร มากับต้นไม้แสดงว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาไทยที่เกี่ยวกับความเชื่อ ของต้นไม้ แล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนเคยได้ยินคำว่าดาวเรืองไหมที่แปลว่าเจริญรุ่งเรืองหรือว่าต้นแก้วที่แปลว่าแก้วตาดวงใจอะไรแบบนี้ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่ามีต้นไม้บางประเภทเนี่ยที่เราไม่ควรที่จะปลูกในบ้านเลย เรามาดูกันดีกว่าว่ามีต้นอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ต้นที่หนึ่งต้นโศก ถ้าปลูกไปแล้วก็คือเศร้าโศกเสียใจแน่นอนคือทุกคนอย่าปลูกนะคะ ต้นที่สองต้นระกำถ้าปลูกแล้วก็คือจะชอกช้ำระกำใจเหมือนแบบมีอะไรมาระกำเราอ่าต้นที่สามต้นมะรุม คือถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยคนไทยเขาจะเชื่อว่ามันจะมีอะไรมารุมเรา ต้นสุดท้ายก็คือต้นลั่นทม ลั่นทมก็แปลว่าอะไร ลั่นทมแปลว่า ทุกข์ระทมอยู่ในใจ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้ว ถ้าใครที่จะสะดวกใจที่จะปลูกก็ปลูกได้แล้วแต่เราเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับอิทธิพลของภาษากับต้นไม้ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนนะคะว่าจะเชื่อไหมหรือจะเออแล้วแต่ใจได้เลย ก็ลองตัดสินใจกันดูเองนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย